กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสและก็รายการสยองซะไม่มีกับตอนเล่าเรื่องผีแบบมีคลิป เรื่องต่อไปนี้มาจากชายนามว่าไรอัน เข้าไปที่สวนหลังบ้าน ก่อนที่จะเจอกับอะไรแปลกๆ เขาโพสต์ว่า ผมอยู่บ้านคนเดียว ตอนนั้นน่ะพาหมาไปที่สวนหลังบ้าน ให้มันทำธุระของมันไป ก่อนที่ผมจะเจอกับเจ้านี่ ที่ห้องนอนพ่อแม่ของเขามีพลังงานบางอย่างกำลังยืนจ้องเขาอยู่ ไม่แน่ว่าคืนนี้เขาอาจจะนอนไม่หลับอีกเลย ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ คลิปต่อไปนี้มาจากชายคนหนึ่งที่ไปล่าท้าผี และก็โพสต์คลิปลงโซเชียล มีคนละแวกนั้นเห็น จึงคอมเมนต์เอาไว้ว่า สถานที่แห่งนี้เคยมีแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองอาศัยอยู่ที่นั่น แต่ทว่าก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น จู่ๆลูกของเธอก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่นานนัก ผู้เป็นแม่ก็กลายเป็นศพอยู่ข้างๆลูกอีกคนหนึ่ง ทางตำรวจคิดว่าแม่น่าจะเป็นคนจัดการลูกก่อนที่เธอจะจัดการตัวเองตามไป หลังจากนั้นเพื่อนบ้านในพื้นที่ก็เชื่อว่าบ้านหลังนี้นั้นอาจจะต้องคำสาปหรือไม่ก็โดนผีสิง และนี่คือคลิปที่นักล่าท้าผีถ่ายเอาไว้ได้ มีอะไรบางอย่างแง้มเพดานออกมาดู มันก็คิดได้หลายอย่าง ว่าอาจจะเป็นคนไร้บ้าน อาจจะเป็นใครที่ไหนก็ได้ ที่แอบมาอาศัยอยู่ในบ้านร้างอยู่ แต่ทว่าจากเรื่องราวที่เราได้ฟังมา มันก็อดคิดไม่ได้ ว่านี่แหละอาจจะเป็น1 ใน 3ของครอบครัวที่จากไป ก็เป็นได้ ท่านผู้ชมล่ะคิดยังไง คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้นะครับ เรื่องต่อไปนี้มาจากหญิงสาวนามว่าซูซี่ เธออาศัยอยู่บ้านเก่า3ชั้น ซึ่งก็มีอยู่ห้องหนึ่งในชั้น3ที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ดี ในห้องนั้นก็มีรูปวาดดวงอาทิตย์แปลกๆอยู่ และรูปนี้แหละทำให้เธอไม่อยากจะเข้าใกล้ห้องนั้นอีกเลย เธอพยายามไม่สนใจ แต่ทว่าสิ่งลี้ลับนั้นมันมักจะดึงดูดคนที่ใช่เสมอ วันหนึ่ง เธออยู่บ้านคนเดียว และก็ได้ยินเสียงแปลกๆ จึงยกโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิป แต่ทว่าเธอกลับพบเพียงความว่างเปล่า ไม่นานนักหลานของเธอก็มาเยี่ยมที่บ้าน และก็มาเล่นในห้องนี้ และเธอก็ได้ยินว่าหลานนั้นคุยกับอะไรบางอย่างอยู่ เธอจึงลองไปแอบดูว่าหลานคุยกับใคร
I heard that. I'm not stupid, I'm very smart. I'm the smartest kid in class. Okay, not really. Do you want this or do I keep it? I'm tired and hungry.
ดูเหมือนว่าหลานของเธอนั้นกำลังจะคุยกับภาพวาดนั้นอยู่ เธอรู้สึกไม่สบายใจ เลยไปถามหลานดูว่าคุยกับใคร
Did you like him?
Yeah, Gilbert's like one of my best friends.
Where did he come from?
I don't know. I think the man that used to live here painted it.
Is Gilbert friendly? Does he speak to you?
Yeah.
What does he say?
Because I don't pray.
หลานของเธอก็บอกว่าคุยกับภาพวาดและคิดว่าเขานั้นเป็นเพื่อนที่ดี ในตอนนั้นเองซูซี่ก็คิดว่า นี่อาจจะเป็นแค่เพียงเพื่อนในจินตนาการของหลานละมั้ง ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ทว่าต่อมาเธอกลับได้ยินว่าหลานร้องเพลง และพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน เธอจึงไปแอบถ่ายอีกครั้ง คราวนี้หลานของเธอนั้นกำลังร้องเพลงอยู่ที่พื้น เธอรอจนหลานหลับไป และก็ไปสำรวจดูว่ามีอะไรอยู่ที่พื้นตรงนั้น
You are my sunshine, you are my sunshine.
Looks like it comes up.
มันคือวีจีบอร์ดหรือว่ากระดานผีบอกนั่นเอง ที่มันน่าแปลกก็คือ รูปพระอาทิตย์บนกระดานนั้น มันเหมือนกับภาพวาดบนผนังเลย เธอจึงพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้
Here is a photo of the house from 1916, and it was built in 1902. So this would be the first or one of the first families to live in this house. As you can see, there are 6 people present in the photo. I'm looking at the English census records. I found that the father would be called John, the mother was called Maud. Next to her on the balcony is her daughter Dorothy. The birth of a little boy called Gilbert was also registered here in 1911, so he would be about 5 or 6 in this photo. I'm unsure why he's not with the rest of his family in the photo, what they did to him. I just have an overwhelming feeling that something really terrible happened to him at the hands of his own family. The weirdest part is that this is where the sun painting is situated in the house. That's his room.
และก็พบว่าบ้านหลังนี้นั้นสร้างขึ้นเมื่อปี 1902 และเด็กชายที่อาศัยอยู่ในห้องนั้น ชื่อของเขาก็คือกิลเบิร์ตนั่นเอง ไม่แน่ว่ากิลเบิร์ตยังคงอาศัยอยู่ในห้องแห่งนี้ โดยที่กำลังรอใครสักคนมาเล่นเป็นเพื่อนกับเขา ท่านผู้ชมคิดยังไง คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเล่าเรื่องผีแบบมีคลิปในวันนี้ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเจ๊